เราเกิดมานี่มันจะมีความรู้สึกจิตวิญญาณนะ มันเคลื่อนไหลไปมาจากครรภ์มารดา ไหลออกมาจากท้องแล้ว แล้วก็ได้มาดื่มน้ำนมแม่ เริ่มเข้าแล้ว แล้วก็ถ่าย อุจจาระปัสสาวะ ตั้งแต่เราเกิดมา ไหลไปเรื่อย ไหลจากนอนหงายนอนแบเบาะ แล้วมันก็ไหลไปจากคืบคาน จนกระทั่งเดินวิ่งได้ แล้วก็ไหลไปอีกจนกระทั่งครบเรียนหนังสือ เรียนเลข อ่านออกเขียนได้ ก็ตั้งเรียนไปจบปริญญาตรีโทเอก มันก็ไหลไปอีก จบแล้วก็เอาวิชาความรู้ที่เรียนนั้น ไปทำมาหากินประกอบอาชีพ ประกอบอาชีพก็มีอยู่ปัจจัยสี่ อาหาร เสื้อผ้าที่อยู่อาศัยหลับนอนแล้วก็ยารักษาโรคแค่นั้นเอง ปัจจัยสี่ แล้วไปทำกิจการงานก็เพื่อเงิน ได้เงินมาก็แปรสภาพไหลไปจากอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยหลับนอนยารักษาโรคแค่นั้น ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันไป มันไหลไปทุกอย่าง ตั้งแต่เล็กจนโตมาไหลตาย แก่ไปเฒ่าไปตายในที่สุด และมันไหลกระทั่งเสื้อผ้ารองเท้า แต่ละปีแต่ละเดือนขาดซื้อใหม่ไหลไปหมด แม้สบู่ก็ต้องไหล ใช้หมดไปไหล แม้ตั้งยาสีฟัน ใช้หมดหลอดก็เอาหลอดใหม่ไหลไปอีก แม้แต่เงินได้มา ก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นอาหารข้าวหวานเป็นเสื้อผ้าที่อยู่อาศัย หลับนอน ยารักษาโรคไหลไป หาไปได้มาอีกไหลไปอีก แต่ละวันแต่ละเดือนเดือนหนึ่งเงินเดือนออกก็ไหลออก เหมือนเรากินเข้าไป ก็ต้องออก ไม่กินก็ไม่ได้เป็นทุกข์ หิวก็หายน้ำก็ดี กินเข้าไปไม่ออกก็ไม่ได้ทุกข์ ต้องให้มันออกแล้วสบาย เหตุนั้นแต่ละวันละคืนเนี่ยมันไหลไปทุกเวลานาที ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ รูปธรรมที่มีวิญญาณครองหรือไม่มีวิญญาณครอง มันเอาไปหมดไม่มีอะไรจะยับยั้งมันได้ ในนั้นพุทธองค์พูดกับมารว่า มาร เองไม่มีที่เกาะ ข้ารื้อบ้านเองหมดแล้ว คำว่าบ้านเองคือร่างกาย มารคือความรู้สึก ทำลายบ้านเองหมดแล้ว ไม่มีที่เกาะ หมายว่าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ทั้งว่างหมดแล้ว นั่นแก่นพุทธศาสนา ที่พุทธองค์ต้องการนะเข้าถึงจุดนั้น เพื่อไม่ได้ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด เพราะโลกนี้เป็นโลกอนิจจัง และอนัตตาบังคับมันไม่ได้ และสุญญตา เราก้าวไปข้างหน้าข้างหลังมันก็ดับสูญไป แม้แต่เราหายใจเข้า ถ้าไม่ออกก็ตาย เหมือนเรากินข้าวไม่กินก็ไม่ได้ หิวมันจะตายก็ต้องให้มันเข้าไป ไหลเข้าไป แล้วก็ไหลออกลมหายใจเราเหมือนกัน ไหลเข้าแล้วก็ไหลออกอยู่อย่างนี้ วันแล้ววันเล่า ถ้าเข้าไม่ออกเราก็อยู่ชีวิตเราอยู่แค่นี้หนึ่ง ในนั้นพุทธองค์จึงให้ทรงพิจารณา นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกนั่นเป็นผู้ไม่ประมาท เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยา มันไหลไปทุกเวลานาที แม่น้ำนี่มันมีลักษณะอยู่สามอย่าง ไหลหนึ่ง มีขึ้นกับลง หน้าแล้งมันก็ลง หน้าฝนมันก็ขึ้นแล้วก็ไหลอยู่งั้นนะไหลไม่มีหยุด เราเกิดมามันก็ไหลไปเรื่อย ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องไหลไปหมด เราทำอะไรก็ไหลไปทิ้งไปแล้ว ฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจยุคนี้สมัยนี้ คำว่าเศรษฐกิจคือการครองชีพนั่นเอง หนึ่ง อาหารการกิน สองเสื้อผ้า สามที่อาศัยอยู่หลับนอน สี่ยารักษาโรค เนี่ยมันจะมีเหนืออยู่อย่างหนึ่งก็คือข้อที่ห้าก็คือ เรื่องการเงิน นี่เป็นปัจจัยสำคัญ การจะว่าเศรษฐกิจดีไม่ดี ไอ้นี้เพียงคำพูด แต่คนเขาทำงานนะเขามีเงินเดือนเขาต้องใช้ประหยัด รู้จักใช้เงินให้เป็นประโยชน์หรือว่าเศรษฐกิจ เรามีเงินเดือนสักหมื่นเราจะแบ่งใช้ใช้อะไร ที่กองกลางที่เรียกมันไหลไป แล้วก็แบ่งเก็บไว้กองหนึ่ง เพื่อสำรองไว้ไม่ให้มันขาดเงิน ในเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องเศรษฐกิจนี่ก็ถือการเงินเป็นใหญ่ ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเรา ถ้าใช้เงินเป็นไม่เป็นหนี้ รู้จักใช้เงินเนี่ยรู้จักกาลเทศะเราก็เศรษฐกิจเราดี รู้จักเก็บรู้จักออมรู้จักใช้สิ่งที่ควรใช้เป็นประโยชน์ ที่มันไหลไป อาหารการกินเราไหลไปทุกวัน ค่าไฟก็ต้องไหลไปทุกเดือน ค่าโทรศัพท์ก็ต้องไหลไปทุกวันทุกเดือน ใช้งานมัน มีรถก็ต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ ต้องอาศัยปัจจัยไปซื้อน้ำมันเติมมัน อาศัยมัน เพื่อกิจการงานต่างๆให้มันสะดวกสบายให้ทุกคล่องแคล่วเร็วเข้า มีแต่ไหลทั้งนั้นแหละ แต่ละวันแต่ละคืนนี่นึกว่าเราได้ ทางโลกเขาดิ้นรนกันทำมาหากินเพื่อต้องการเงินร่ำรวย ยิ่งรวยยิ่งดิ้นลงทุนมากก็ไปเท่าไหร่ ยิ่งไหลมากก็ไปเท่านั้นเป็นเงาตามตัว ค่าคนงานค่าเสมียนอะไรต่างๆ ถ้ามันขาดทุนเศรษฐกิจไม่ดี ได้เงินมารายออกกับรายรับ ไม่สมดุลกัน หาว่าเศรษฐกิจตก เศรษฐกิจตกเพราะเงินทุนไม่มี ถ้ามีเงินทุนมีพอกินพออยู่ไม่เป็นหนี้เป็นสินใคร เศรษฐกิจบ้านนั้นเมืองนั้นสบาย ทำมาพอเลี้ยงชีพตัวเองอย่าไปดิ้นรนลงทุนลงแรงมากก็ไม่ดี เอาพอดีพอดีก็เรียกมัชฌิมาปฏิปทา ถูกกระทบกันมั่งเกิดขัดเคืองกันมั่งอะไรมั่งเราก็ให้อภัยกันไปแล้วดูจิตเราเดี๋ยวต่อไปต่อไปมันก็ลื่นเองมัน ตัวกระทบสอบอารมณ์กัน เหมือนมือเรา ไม่ใช่หยิบข้าวกินอย่างเดียว ใครไม่เชื่อ มือขวาตักข้าวกินมือซ้ายเช็ดตูด ใครไม่เช็ดตูดไม่มี นี่ ลักษณะของธรรมชาติมันหยิบทางดีและไม่ดี โดยสมมุติว่าอันนั้นดี หยิบข้าวกิน เอาเช็ดตูดตัวเองเอาน้ำราดเช็ดตูดตัวเอง ไม่ใช่ว่าอะไรต่ออะไร แล้วมันดีอะไร เนี่ยความเห็นผิดของมนุษย์ตัวรู้สึกเนี่ยมันบังกัน ลองไปพิจารณาดู อุบาสกอุบาสิกาลองไปดูเถอะแม้สบู่ก้อนหนึ่งเนี่ย มันก็ไหลเราอาบน้ำถูไปทีหนึ่งไม่กี่วันหมดแล้ว แล้วก้อนใหม่มาอีกแล้ว แฟบเหมือนกันกองหนึ่งไปไม่กี่วันไหลไปแล้ว เนื้อมาใหม่อีกแล้ว ยาสีฟันเหมือนกันแปรงถูฟันเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เสื่อมสิ้นไปเอาใหม่อีกแล้วนั่นแหละมันไหล ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ดีได้เลยในโลกนี้ ไม่มีใครจะต้านมันได้เลยวันเวลาเนี่ย วันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้นแหละแต่มันเอาได้ไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าฤดูหนาวฤดูแล้งฤดูฝนมันก็แค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง ฉะนั้นหลวงพ่อเพิ่งมารู้ว่าเออ หมอดูเรียนมา ทิ้งแล้วมันแค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง เราเกิดได้ไม่กลางวันกับกลางคืนอยู่แค่นี้ เราตายล่ะ ไม่กลางวันกับกลางคืนสองอย่าง จะไปดูอะไรอันนั้นมันสมมุติ วันเดือนปีอะไรมาสมมุติหมดเลย เราไม่เอา ไม่ดูแล้ว นี่คือสัจธรรมคือความจริงมันปรากฏอยู่ วัตถุมงคลอะไรต่างๆเหมือนกันมันกันตายได้ไหมไม่ได้ ธรรมะนั่นแหละ ภาวนาแล้วมันตายก่อนเลย ดูมือก็ได้เนี่ยหยิบแล้วก็วางหยิบก็วางเฮ้ยไม่ติดมือท่านหน่อยหนึ่งนะ หรือมือมีซะเมื่อไหร่อะ แค่นั่งลงไปเนี่ยเขาดูลูกนั่งลุกยืนเดินนอนเนี่ยวิปัสสนาเนี่ยพอลุกไปนั่งหายแล้วว่างแล้ว เดินไปมันก็ว่างไป เดินหน้าไปไหลไปตลอดไปเลย เนี่ยนั่งยืนเดินเนี่ยมันวนเวียนอยู่อย่างนี้อยู่เกิดดับตลอดเวลาไหลไปตลอดเวลา แค่กินข้าวเหมือนกันกินน้ำกินข้าวก็ไปเลี้ยมก็ออก เนี่ยมันไหลทุกสิ่งทุกอย่างเสื้อผ้าไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันเอาไปหมดเลยอ่ะ มันไม่เลือกแล้วไม่มีอะไรจะมาต้านทานมันไว้เลยมันจะอยู่ วันเวลาเนี่ยเหมือนยักษ์เขาว่าเหมือนยักษ์มันเอาหมด แล้วประมาทไม่ได้แล้ว ก็ต้องทำสมาธิทำสติให้สูงขึ้นเหมือนว่าวอ่ะ ไอ้เชือกที่มันผูกไว้นี่ว่ามันก็ล่อนอยู่ข้างบนนั่นนี่ไม่ว่าลมไม่ว่าเมฆเคยว่าอะไรมันก็ผ่านไปผ่านไปไหลเหมือนสายน้ำมันไหลไปตลอดเลยอันนี้มันก็ตั้งของมันอยู่ จิตเหนือมันแล้วนี่ โอ้โหแนะนำให้อย่างนี้เนี่ยมันเห็นชัดตัว ทั้งโลกมันก็ทำไม่ใช่ไม่ทำ ดิ้นรนกันแทบเป็นแทบตายนะพอแล้วเอาเงิน แต่มันได้ไหมนอนหลับตายหาแล้วอันนี้เราได้เนี่ย ลุกนั่งยืนเดินได้สมาธิตลอดต่อเนื่องไปพอต่อเนื่องแล้วทีนี้สติต่อเนื่องมันก็ทิ้งความรู้สึกเกี่ยวมาอะไรหมดแล้วมันแยกไปแล้วไปเจอแห่งความว่างแล้วจะเห็นความจริงสุดโอ้ตัวรู้สึกมันแยกไปแล้ว แล้วไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดโยนวัฏฏะมันตัดออกไปแล้วอันนี้วนอยู่ โยนวัฏฏะอยู่แล้ว อ่า ท่านดูไหมวันคืนเนี่ยนี่แหละตัววัฏฏะกรรมมันก็ผลักดันไปสิเอานู่นเอาเนี่ยดิ้นรนไปสิ เนี่ยมันได้ไหมเปล่า อาบน้ำต้องเปลี่ยนผ้าแล้วตัวก็ร่อนเนี่ย โอ้โหตัวก็ไม่มีอีกอ้าว เผาไฟฝังดินไปสู่ไปสู่ความแห้งไม่มีอะไรแต่วิญญาณมันไปแล้วปฏิสนธิใหม่แล้ว นั่นแหละภพชาติ ชี้แจงแถลงให้ชัดแจ้งให้อย่างนี้ให้เห็น
แต่ละวันแต่ละคืน มันไหลไปทุกวันวันเวลาเหมือนน้ำ เหมือนน้ำมันเลย เหมือนสายน้ำมันไหลไปไม่เลือก และไม่มีใครจะมาต้านทานมัน ไม่ว่าหน้าแล้งหน้าฝนมันก็ไหล วันเวลาเหมือนสายน้ำมันเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีวิญญาณครองหรือไม่มีวิญญาณครอง เอาไปหมด ไม่มีอคติ แม้แต่มนุษย์เราจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีเงินก็ซื้อไม่ได้ซื้อมันไม่ได้ มันไหลไปทุกเวลา ฉะนั้นเรามาบวชเราก็ต้องไหลไปตามมัน ภาวนาตามมันไป ตามกาลเวลา ที่มันไหลไป มันก็มีสมาธิมีสติของมันอยู่ในมรรคแปด อยู่แค่นี้แหละ รูปไม่ได้ติดตาทั้งหน่อยหนึ่ง เห็นแต่มันไหลไป เห็นแต่มันดับไปเสื่อมไปสิ้นไป ทั้งหูก็เหมือนกัน มีแต่เกิดไปก็ดับไปเสื่อมไปสิ้นไปทั้งหู ทั้งจมูกก็เหมือนกัน มันก็เสื่อมไปสิ้นไปแต่ละวันแต่ละคืน ทั้งปากเหมือนกันกินไปเสื่อมไปสิ้นไปแต่ละวันแม้แต่หลวงพ่อพูดนี่ก็พูดเพื่อให้เข้าใจในธรรมะ ชี้นำ พูดไปก็ดับไปสิ้นไป แม้แต่อัดเทป ไปนานๆเข้ามันก็เสื่อมไปสิ้นไปเหมือนกัน ทนต่อดินฟ้าอากาศไม่ได้ นี่คือหลักอนิจจังเย็นร้อนอ่อนแข็งมันก็เสื่อมไปสิ้นไป กลางวันไม่มี นี่กลางคืน ลมพัดเราอยู่ ถ้าเรามีสมาธิมีสตินั่งยืนเดินนอนทุกอิริยาบถ เราจะเข้าใจในตัวสภาวะตัวนี้ ไตรลักษณ์ตัวนี้ นี่คือสัจธรรม นี่การปฏิบัติ เมื่อเข้าใจทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อมันลูกระเบิด ความรู้สึกคิดนึกปรุงแต่งหมดมันก็ว่าง เมื่อว่างแล้วสิ่งมานั้นมันไม่เข้าแก่ไม่เกาะ โดยนั้นพุทธองค์จึงว่ามาร ข้ารื้อบานเองหมดแล้ว เองไม่มีที่เกาะ อันนี้มันจะเข้าในว่า สัมมาทิฏฐิรอบรู้ในกองสังขาร นี่ นี่คือโลกุตระ ทั้งตาทั้งก็ว่างทั้งหูทั้งก็ว่างจมูกว่างปากว่างกายว่างว่างไปหมด จึงเห็นชัดแล้วว่าโลกนี้แล้วแต่อนิจจังอนัตตาสุญญตา สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งสมมุติหมดเลย นี่มรรคแปด ความทุกข์ไม่มีความสุขก็ไม่มี จึงมีอุเบกขาโกรจาวิหารติ มีอุเบกขาอยู่ทั้งวันทั้งคืนมีสมาธิตลอด นั่งยืนเดินนอนมีสมาธิตลอด มีความว่างเป็นอารมณ์ มีอะไรเราก็ควรพูดก็พูดในพวกเรา ชี้แนะแต่ละวันแต่ละคืนอาศัยไป อันนี้แหละอยู่ในมรรคแปด โลกธรรมแปดเข้าไม่ติด โลภโกรธหลงก็ไม่มี ทำด้วยสติปัญญารอบคอบ ทำอุทิศให้ผู้ศาสนา ทำอุทิศให้เพื่อนสาธมิก นักบวช มาแสวงหาธรรมะ เขาอยู่ได้ก็อยู่ ถ้าเขาเอาธรรมะเขาก็อยู่ได้ อย่างผู้ใดมีมรรคผลเบ่งแก่สาร ก็อยู่ได้ ถ้าไม่เอาธรรมะมันก็ลอยลำไป มันก็ไหลลงไปเหมือนน้ำไหลนะไหลไปจนกระทั่งลมมันในเข้าไม่ออกไม่ไหลจบ แล้วได้อะไร กระดูกลงดินแล้วเป็นดินแล้ว แม้แต่น้ำตาร้องไห้มันก็ลงดิน เหมือนฝนตก แม้แต่ขี้มูกในจมูกสั่งออกก็ลงดิน แม้แต่น้ำลายเราผลไปก็ลงดิน แม้แต่อุจจาระปัสสาวะมันก็ลงดิน แม้แต่อาบน้ำมันก็ลงดิน ดินรับหมด แม้กระดูกของเราผุพังในที่สุดก็เป็นดิน ธาตุดินไปหมด แต่ละวันแต่ละคืนเราเอาอะไร มือเราหยิบแล้วก็วาง ดังนั้นพุทธองค์จึงทรงเตือนเราว่า วันคืนล่วงไปไหลไปเธอทำอะไรอยู่ อันนี้สำคัญ อยู่ในมรรคแปดหรือเปล่าสมากตาสติ การงานชอบ การงานชอบพิจารณากายเวทนาจิตธรรม ทำอะไรไปเหนื่อยเออ มันก็เกิดเวทนา ปวดเมื่อยก็เกิดเวทนา มันก็ดูมันไปมันก็ไม่เที่ยง มีสัญญามีอะไรต่างๆเอารูปเป็นหลัก เราก็จะเห็นมันเสื่อมไปสิ้นไป ตั้งเดินมันก็เสื่อมไปสิ้นไป ยืนก็เสื่อมไปสิ้นไป นั่งก็เสื่อมไปสิ้นไปนอนก็เสื่อมไปสิ้นไปแต่ละวันแต่ละคืน ถามตัวเองที่จะเอาอะไร ถ้าเรามาบวชแล้วเนี่ยเราเอาอะไร ในปัจจัยสี่มีหมด การกินเสื้อผ้านุ่งห่มหลับนอน ยารักษาโรคแค่นี้ แต่ทางโลกมันพุ่งนอก ตะเกียกตะกายดิ้นรนเพื่อหาร่ำหารวย เหนื่อยเปล่า คนนอนหลับหมดแล้ว ใครไม่นอนอ่ะ ไม่ว่ารวยหรือจนนอนหลับหมดแล้ว นั่นแหละสัจธรรมตายไปแล้ววันหนึ่งคืนหนึ่ง เอาอะไร ดูมือเราก็ได้ ฉะนั้นโบราณจะว่าท่านมามือเปล่า จะเอาอะไร ท่านก็ไปมือเปล่ามันเจ้ามา นี่ชัดที่สุดเลย อย่างเขาอาบน้ำศพแบแล้ว นั่นปริศนา ฐานะเราเป็นนักบวชนักปฏิบัติ เราต้องพิจารณาเป็นอารมณ์ ก้าวไปแต่ละก้าวมันก็ไหลไป นี่ไหลมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยได้อะไรขึ้นมา ลองพิจารณาตัวเองสิ แต่ละวันแต่ละคืนนี่ อนิจจังตัวไหลนั่นเอง ถ้าเราเห็นตัวนี้ปั๊บจิตมันจะความรู้สึกมันจะอ่อนลง เหมือนขี้ผึ้งถูกไฟ ไม่ว่าแต่แต่ร่างกายเรา เสื้อผ้า มันก็ไหลไปหมด อยู่กองแผ่นดินหมด รองเท้าอะไรทุกอย่าง จะให้เห็นชัดๆก็คือสบู่ พอกสบู่ซักล้างน้ำไม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหลลงไปหมดเลยลงดินหมด แล้วเดือนหนึ่งก้อนหนึ่งกี่วัน ไหลไปอีก หาใหม่มาอีก ไหลไปอีก วันแล้ววันเล่า แล้วปีนึงตกเท่าไหร่ ไอ้ความสิ่งเหล่านี้ล่ะหาเงินทองมาได้มันก็ไหลไปหมด เหตุนั้นพุทธองค์จึงว่าเป็นเครื่องอาศัยของบรรพชิตสี่อย่าง อาศัยมันอยู่ แม้แต่หลวงพ่อเอง ยังนึกเสมอเราอาศัยอยู่ เวลานี้ สายตามอง สายหูฟัง อะไรเป็นอะไร อาศัยตีนเดิน อาศัยปากกิน ดื่มน้ำ อาศัยจมูกลมมันไหลเข้าไหลออกดูมัน อาศัยมือหยิบอะไร อาศัยมัน เพราะมือเรายังเต็มภูมิอยู่ ยังไม่พิกลพิการ อาศัยตีนเดินภาวนาไปมีสมาธิตลอด มือเหมือนกัน มีทำอะไรมีสมาธิมีสติอยู่ ดูมันแล้วทำแล้วก็ทิ้งไป อาศัยไปแต่ละวันและละคืน อุทิศให้ผู้ศาสนา วันนี้หลวงพ่อจึงพูดเน้นหนัก ในด้านการไหล แต่ก่อนมีแต่ให้ให้ ทีนี้ไหลเลยทั้งตาก็ไหลทั้งหูก็ไหลทั้งจมูกก็ไหลทั้งปากก็ไหลกายไหลนั่งยืนเดินนอนแต่ละวันมันไหลไปตามกาลเวลาของมัน แต่เราได้มีสมาธิสติหรือเปล่า เรามีปฏิบัติหรือเปล่า อันนี้ภาคปฏิบัติ นั่งมีสติที่ไหนเอาไว้ที่ไหน เดินเอาไว้ที่ไหน ทำงานเอาไว้ที่ไหนมีสติที่ไหนที่มือหรือเปล่า อันนี้สำคัญ มันกระทบตัวเราแม้แต่เสื้อผ้ามันกระทบดูเราก็ใส่เสื้อผ้า มันไหลไปทุกเวลา วันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนนะ ใส่วันหนึ่งเปลี่ยนไปแล้ว นั่นแหละเราอยู่ชุดวันเกิด พอในสังคมเราก็ต้องเปลี่ยน ซักมาแล้ว ดังนั้นวันนี้หลวงพ่อพูดในเรื่องการไหล แต่ละวันแต่ละคืนพระพุทธองค์จึงเตือนเพราะว่าวันคืนล่วงไปไหลไปเธอทำอะไรอยู่ นี่ความไม่ประมาทเตือนสาวกทั้งหลายเน้นหนักว่า วันคืนล่วงไปไหลไปเธอทำอะไรอยู่ ได้พิจารณากายเวทนาจิตทำไหม เจริญสมาธิสติปัญญาไหมแต่ละวันแต่ละคืนไปถ้าเจริญนั่นแหละพระพุทธองค์ ปฏิปฏิบูชาพระเจ้าสรรเสริญ สิ่งอื่นพระเจ้าไม่สรรเสริญหรอก